วันนี้จะน้องคุณจะมากิน
ผมไปเอาน้ำจากสลัด
ชาบูนะครับ อันนี้คือหม่าล่าเอาช้อนช้อน
ดาวหมาล่าเอาช้อนจมมา
อันนี้คือน้ำหม่าล่านะครับ น้ำหม่าล่า อันนั้นคือชาบูนะครับ
ปูสลัดสลัดสลัด
สิ่งแรกที่ที่สิ่งอ่าอันแรกจะกินอะไรชาบูหรือหม่าล่า
ไอ้ สลัดสลัด
ไม่จะกินอะไรชาบูหรือหม่าล่า
เอ่อ มาล่า
หม่าล่าอ่าเขาจะกินกินหม่าล่านะครับ กินหม่าล่าครับปั๊บ ดูนะครับหม่าล่านะครับ นี่หม่าล่า
ร้อนหนึ่ง
เป็นไง
สลัด
อร่อยไหมครับ
ที่รู้ๆคือปูสลัดผมกินหมาล่าอิ่มแล้วไปเลย
นี่คือเห็ดนะครับ อันนี้น้ำน้ำหม่าล่า คุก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  เพิ่งกินชาบูครั้งที่สองนะครับ อันนี้ตามออเดอร์หลานอยากกิน
เห็ดไม้ทองต้มครับ
โอเคเอา พร้อม ให้หนูเร็วๆ เห็ดเห็ดเข็มทองเหรอ เห็ดเข็มทองครับควันขึ้นขโมงโฉงเฉงเลย โหเห็นควันไหมน่ะ พร้อม รสชาติเป็นไงครับ
ไม่ถึงครับแต่ร้อน
<laughs> ก็มันร้อนอ่ะ ซุปก็ร้อน อันนี้ก็ร้อน เต็มที่เลยครับ ต่อไป ปลาหมึกกรอบ นี่นะครับปลาหมึกกรอบ จุ่มหม่าล่า จิ้มน้ำน้ำจิ้มหน่อยนึงพร้อม ปลาหมึกกรอบครับ
มีความผัดเลย
อ่าให้มาฝากกับปูก่อนเนาะ มามาฝากกับปูก่อน เด็กกินหม่าล่านะครับ เด็กกินหม่าล่าครับ ร้องไห้ทำไมครับ หม่าล่าครับ ชอบไหม พูดไปเลยอร่อยไหมอร่อยเผ็ดไหม บังคับให้ปู่พามากิน หม่าล่าครับ อันนี้ชาบูครับ นี่ครับเต็มจานนะครับ ขอให้พามากินฮะ เป็นไงครับน้ำตาไหลเลย <laughs>